ผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับช่วง FIFA Day เดือนตุลาคมนะครับ ก็ หลายคนนะครับคงได้ลุ้นกับเกมอุ่นเครื่องของทัพช้างศึกนะครับ แต่ตอนนี้ได้เวลาแล้วครับที่เราจะกลับมาโฟกัสฟุตบอลรากฐานของเรานั่นคือ BYD Sea Lion 7 League 1 นะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับ โดยช่วงพักเบรกนี้นะครับ ก็เป็นโอกาสให้โค้ชได้รีเซ็ตแท็กติกและฟอร์มการเล่น และสำหรับสโมสรที่มีผู้เล่นไปรับใช้ชาติก็ได้เวลากลับมาผนึกกำลังกันอีกครั้ง สิ่งที่เราต้องจับตามองคือโมเมนตัมของทีมจะเปลี่ยนไปในทิศทางใด และผู้เล่นคนไหนจะกลายเป็นกุญแจสำคัญ ในการไขประตูชัยให้กับทีมในสุดสัปดาห์นี้ครับ วันนี้เราต้องมาเช็คกันให้ชัดครับว่าใครคืออาวุธสำคัญ และความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ของแต่ละทีมที่กำลังจะลงสนาม โดยเราจะมาเริ่มกันที่กลุ่มทีมหัวตารางกันก่อนเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับ ก็เป็นโคราชนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของการท่าเรือ FC นะครับที่ฟอร์มดุดันมากนะครับ น่าจะมีร้อนๆหนาวๆกันบ้างนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเองเนี่ยก็แพ้ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดมา 3-1 นะครับ ส่วนการท่าเรือ FC เนี่ยโอ้โหเดือดเดือดเลยนะครับ เพิ่งชนะพลังการ FC น้องใหม่มา 8-0 ครับ แล้วธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยเกมก่อนที่ไปทีมชาติเนี่ยก็ยิงไป 2 ประตูด้วยนะครับ โดยลงมาเป็น super sub ของแท้เลยนะครับ แล้วก็ไปเล่นทีมชาติมายิงแฮตทริกมาอีก โอ้โห เกมนี้ถ้าตัวจริงนี่น่าจะมีถล่มทลายแน่นอนนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าเขาไม่น่าจะใช้ธีรศักดิ์เป็นตัวจริงนะครับ น่าจะใช้เป็น super sub เหมือนเดิมในเกมนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเกมหน้าค่อยว่ากันอีกที ต่อมาครับเรามาพูดถึงในส่วนของราชบุรี FC นะครับ ก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์นะครับ ในเกมก่อนหน้านะครับราชบุรี FC เนี่ยก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็เพิ่งจะไปแพ้ให้กับ PT ประจวบ FC นะครับ0-1นะครับ โดยราชบุรี FC เนี่ยก็มีตัวเจ็บเยอะนะครับ โจนาธานไปทีมชาติมาเจ็บด้วย เกมนี้เนี่ย ราชบุรีน่าจะเหนื่อยหน่อยถึงแม้จะเล่นในบ้านก็ตามนะครับ เพราะว่าลำพูนเนี่ยตอนนี้ก็ต้องลุ้นนะครับขึ้นมากลางตารางเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยก็อยู่ช่วงท้ายตารางนะครับ ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ถ้าอยู่ไปยาวๆนะครับ โดยคู่ต่อมานะครับก็จะเป็นเมืองทองยูไนเต็ดนะครับที่ฟอร์มยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ก็ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยฟอร์มก็เริ่มร้อนแรงนะครับแล้วก็ธีรศิลป์เนี่ยเริ่มกลับมาดีนะครับแล้วก็ได้ความมั่นใจจากเจ้าพีรพัฒน์โนชยาในเกมนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าเพิ่งไปเล่นในส่วนของทีมชาติมาเหมือนกันนะครับก็เรียกว่าเป็นตัวเดินเกมได้ดีเลยนะครับเกมนี้เนี่ยทรูแบงค็อกเนี่ยน่าจะดูแล้วมีภาษีดีกว่านะครับแต่ว่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าเมืองทองอาจจะมาฮึดสู้กับทรูแบงค็อกได้อยู่เหมือนกันครับ และคู่สุดท้ายนะครับของวันเสาร์นะครับ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของอยุธยายูไนเต็ดนะครับน้องใหม่นะครับที่ขึ้นมาจากลีก2นะครับก็ตอนนี้อยุธยาเนี่ยอยู่อันดับที่ 11 นะครับมีอยู่ที่ 7 คะแนนนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ากระต่ายเนี่ยจะเป็นหมาล่าเนื้อหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นกระต่ายไฮโซเหมือนที่พี่เจเคยว่าไว้นะครับมาดูว่าอยุธยาเนี่ยจะสามารถนะครับสร้างโมเมนตัมให้ทีมได้หรือเปล่านะครับซึ่ง ดูแล้วเนี่ย BG ปทุมเนี่ยมีภาษีดีกว่าเพราะว่ามีเรื่องของประธานนะครับที่เพิ่งจะลาออกไปนะครับก็ส่งผลนะครับให้ทีมเนี่ยเหมือนแบบว่า ต้องสู้เพื่อตัวเองนะครับ เพื่อความอยู่รอดของชีวิตแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีประธานสโมสรเนี่ยคอยดูแลแล้วก็ช่วยเหลืออีกต่อไปแล้วนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ